กรุงเทพธุรกิจทีวี ร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกลเสนอ
ว่ากันว่าในยุคประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ปีที่แล้ว มนุษย์โบราณที่เริ่มสร้างสังคมและเมืองขึ้นเป็นครั้งแรก ได้เริ่มสังเกตเห็นว่า ดินที่อยู่ใต้กองไฟที่จุดติดต่อกันมายาวนาน ร้อนไปนานๆก็มีความแข็ง ละลายน้ำยากกว่าดินโดยรอบ มนุษย์ในยุคนั้นก็ยังคงคาใจ แต่ก็คงลืม หลังจากนั้นอีกเกือบ หนึ่งพัน ปี พวกเขาจึงเริ่มต้นที่จะนำดินมาขึ้นรูปเพื่อนำมาเผาไฟอย่างง่ายๆในที่เปิดโล่ง เรียกว่าดินเผา เมื่อมนุษย์เริ่มสะสมความเข้าใจ จดจำและเรียนรู้กับการใช้ดินเผาอย่างชำนาญ จึงเกิดการสร้างภาชนะที่เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาอย่างง่ายๆ โดยหากสร้างเป็นรูปภาชนะดินเผา ก็จะเรียกกันว่าการปั้นหม้อ กัมพูชามีพัฒนาการการเติบโตของหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา จนมาเป็นอุตสาหกรรมย่อยๆที่ขับเคลื่อนให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง เคลื่อนไหวไปในทิศทางบวก ส่งเสริมเศรษฐกิจมหภาคของประเทศ ให้มีความแข็งแกร่งได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปีที่ผ่านมา ความเป็นมาของการเป็นหม้อดินไหเผากัมพูชาที่พวกเราอาจจะยังไม่รู้จักมากนัก วันนี้เราจะพาไปดูธุรกิจแขนงนี้ของเขากันค่ะ เครื่องปั้นดินเผาที่มีความเก่าแก่และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากที่สุดในภูมิภาคนี้ คือเครื่องปั้นดินเผาจากศตวรรษที่ หกถึงสิบเอ็ด ในยุคทวาราวดี ที่มีรากเหง้าต้นกำเนิดอยู่ที่ทั้งประเทศไทย และส่วนหนึ่งอยู่ในจังหวัดที่เราจะนำท่านผู้ชมไป จังหวัดที่มีชื่อว่ากัมปงชแนง ประเทศกัมพูชา และแน่นอนว่าไม่มีใครให้ความรู้เกี่ยวกับจังหวัดนี้ได้ดีไปกว่าคนที่เกิดและเติบโตมาในที่ที่เป็นถิ่นกำเนิดเครื่องปั้นดินเผาในประเทศกัมพูชา
ចាដល់ខ្ញុំនេះមកខ្ញុំធ្វើតាមម៉ែឪរហូតមកដល់ដល់ឆ្នាំកៅសិបប្រាំបីហ្នឹងមានដែងអង្គការគេមួយគេចុះមកជួយធ្វើជាលក្ខណៈដីដូចគ្នាតែគេកែប្រែពីលក្ខណៈបុរាណមកជាលែងលក្ខណៈពាក់កណ្ដាលស្វ័យប្រវត្តិមានការដូចថាចាដូចជានៅឃើញការ design ថ្មីថ្មីហ្នឹងចា។
เมื่อกลับมามองภาพของจังหวัดกำปงชแนงที่แปลว่าจังหวัดท่าหม้อแห่งนี้ ในมุมกว้าง เราจะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของตัวจังหวัด ซึ่งมีแนวเทือกเขาพนมอุราลทอดตัวและทิ้งตีนเขาไว้ รวมไปถึงสายแม่น้ำโขงที่พาดจากตงเลสาบ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตัดผ่านจังหวัดนี้ไปทั้งจังหวัด จึงทำให้ตะกอนที่มากับสายน้ำอีกทั้งภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเนินเขาทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูงหน้าดินมีคุณภาพเหมาะแก่การนำมาทำเครื่องปั้นดินเผา นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ให้กับประเทศที่ส่วนใหญ่แล้วมีพื้นที่แห้งแล้ง ภูมิศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับหลายจังหวัดของประเทศไทยที่สามารถนำดินมาปั้นและเผาออกมาเป็นเครื่องใช้ครัวเรือนและสินค้าหัตถกรรมได้ทำให้อุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาระหว่างสองประเทศนั้นมีการพัฒนาที่เป็นไปในทิศทางใกล้เคียงกัน
การพัฒนาศักยภาพธุรกิจขนาดเล็กในประเทศกัมพูชาที่อาจจะมีการพัฒนาธุรกิจโดยรวมล้าหลังกว่าประเทศอาเซียนอื่นๆย่อมเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะเพราะไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ประเทศไทยต้องการคู่ค้าที่สามารถผลิตและส่งออกร่วมอย่างหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจมหภาคและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชุมชนรุเซแห่งนี้นะคะที่จังหวัดกำปงชแนงที่ดิฉันจะพาคุณไปก็ต้องการก้าวที่จะไปสู่จุดนั้นเช่นกันค่ะ
คุณเฮมเปียผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสมาคมเครื่องปั้นดินเผาแห่งชุมชนอันดงรุเซจังหวัดกำปงชแนงแห่งนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวกับเราต่อถึงการคุมธุรกิจที่เปรียบเสมือนโรงงานเครื่องปั้นดินเผาแห่งเดียวของประเทศในภาวะการที่น่าสนใจต่างๆ
ចាដល់ខ្ញុំនេះមកខ្ញុំធ្វើតាមម៉ែឪរហូតមកដល់ដល់ឆ្នាំកៅសិបប្រាំបីហ្នឹងមានដែងអង្គការគេមួយគេចុះមកជួយធ្វើជាលក្ខណៈដីដូចគ្នាតែគេកែប្រែពីលក្ខណៈបុរាណមកជាលែងលក្ខណៈពាក់កណ្ដាលស្វ័យប្រវត្តិមានការដូចថាចាដូចជានៅឃើញការ design ថ្មីថ្មីហ្នឹងចាអង្គការសម្ព័ន្ធសិប្បកម្មកម្ពុជាតែឧបត្ថម្ភពីអាល្លឺម៉ង់អូនចា។
จากการผลิตแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับการพัฒนานักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สู่ยุคที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเมื่อมีการตั้งสมาคมหัตถกรรมเซรามิกแห่งกัมพูชาขึ้นมาซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากหอการค้าและหัตถกรรมกระทรวงพาณิชย์แห่งคอบเลนส์ประเทศเยอรมนี สมาคมนี้ถูกแบ่งแยกออกเป็นหน่วยงานเพื่อกระจายความช่วยเหลือและสนับสนุนหัตถกรรมพื้นบ้านในแต่ละชุมชนของจังหวัดที่มีผลิตภัณฑ์โดดเด่นและชุมชนอันดงรุเซ จังหวัดกำปงชแนงคือหนึ่งในนั้น
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนอันดงโรเซแล้วค่ะที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่ที่ฉันถืออยู่นะคะเครื่องเครื่องปั้นดินเผาแบบดั้งเดิมแบบของโบราณนะคะที่เขาผลิตกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วซึ่งดินที่เขานะคะมาผลิตตรงนี้คือเอามาจากภูเขาข้างๆเนี่ยค่ะใกล้ๆซึ่งภูเขานะคะมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าภูเขาทองค่ะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะคะถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นข้างในจะมีเกล็ดทองด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะแต่ทีนี้เรามีแบบที่สองค่ะซึ่งเป็นแบบที่มีเทคนิคมีแพทเทิร์นมีลายที่สวยแปลกตาไปอีกแบบค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ
ចានៅនឹងទៅខ្ញុំខាងភូមិខ្ញុំនឹងក៏បានចូលរៀនមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលអង្គការគេ ជួយហ្នឹង
ហើយ ប្រហែលគ្រួសារចូលរៀននោះ
ចូលរៀននៅឆ្នាំទីមួយមានតែប្រាំគ្រួសារឯអូន
ប្រាំ គ្រួសារប៉ុន្តែរយៈពេលប្រហែលយើងមិនចេះហ្នឹង
ចា អឺរយៈពេលអង្គការនៅឆ្នាំកៅសិបប្រាំបី កៅសិបប្រាំបួនហ្នឹងគឺអាចជួយរយៈពេលប្រាំមួយខែជួយមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលណាអូន
បណ្ដុះបណ្ដាលប្រាំមួយខែ
ចា តែ វគ្គ ដំបូងដែលរៀនហ្នឹងគឺអត់រៀននៅភូមិទេគឺទៅរៀននៅភ្នំពេញ
ទ្រឹស្ដី រៀន ធ្វើ អូ
ចាទៅរៀននៅភ្នំពេញរយៈពេលតែមួយខែ
สิ่งที่หอการค้าคอบเลนส์แห่งเยอรมนีสนับสนุนให้เป็นแกนหลักของการผลิตเครื่องปั้นดินเผา ก็คือการผลิตเครื่องเคลือบดินเผาเซรามิก บวกกับการเรียนรู้เทคนิคที่จะผลิตเครื่องปั้นดินเผาในรูปแบบที่มีเอกลักษณ์ บ่งบอกตัวตนความเป็นจังหวัดและชุมชน คุณเฮมเปียยังคงบอกเล่าเรื่องราวกับเราอย่างต่อเนื่อง
ចានៅវាអូននៅឆ្នាំកៅសិបប្រាំបួនហ្នឹងគាត់ឲ្យធ្វើរយៈពេលអឺមួយវគ្គហើយដល់ពេលពាក់កណ្ដាលឆ្នាំគាត់ឲ្យទៅរៀនមួយវគ្គទៀតចាហើយខាងខ្ញុំក៏បានទៅទស្សនកិច្ចនៅថៃដែរ
អូ
និយាយរួម ទៅ
ប្រហែល ខែប្រហែលថ្ងៃ
ខ្ញុំទៅបានរយៈពេលមួយអាទិត្យទេអូនទៅថៃហ្នឹងចាបងខាងការហ្នឹងគេនាំបងទៅទស្សនកិច្ចដោយសារអីមីបងធ្វើហ្នឹងនិយាយរួមទៅបងអត់មានទឹកចិត្តថាធ្វើខាងអភុតរីហ្នឹងឯងការកែច្នៃឯងដោយសារអីដោយសារយើងអត់ទាន់មានទីផ្សារ
อีกปัจจัยสำคัญที่เป็นกำลังผลักดันอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาในกัมพูชา คือความร่วมมือและการช่วยเหลือที่มาจากประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกของทั้งสองประเทศ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนมูลค่ามวลรวมเศรษฐกิจในประเทศ เนื่องจากเป็นแหล่งสร้างอาชีพของคนในท้องถิ่น ทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนที่สามารถคิดเองทำเองสร้างเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้น โดยมุ่งเน้นการผลิต หรือจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้กลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และมีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์สอดคล้องกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นนั้นๆ และส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และยังนำเงินตราเข้าประเทศจากการส่งออกได้อีกด้วย
ចាពេលខ្ញុំត្រឡប់មកវិញក៏ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដំណើរការធ្វើហ្មងដូចថាមានទឹកចិត្តចង់ធ្វើចាមានទឹកចិត្តចង់ធ្វើហ្នឹងគេចេះតែធ្វើធ្វើទៅហើយអង្គការនោះក៏អត់ទាន់ជំនួយជាមានឡដែរចាដល់ពេលឆ្នាំពីរពាន់គាត់ខ្ញុំធ្វើឲ្យដុតទៅវាខូចដុតទៅខូចចឹងទៅបើផលិតផលនេះបើអត់មានឡយើងដុតអត់កើតចាអញ្ចឹងយើងមានឡដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញខ្ញុំធ្វើខូចហើយគាត់ក៏ធ្វើឡឲ្យនៅឆ្នាំពីរពាន់ណាអូនចា
ถ้าดูจากภูมิศาสตร์ทางวัฒนธรรม ไทยและกัมพูชาที่มีประวัติศาสตร์เครื่องปั้นดินเผาร่วมกันอย่างแนบชิด เพราะรอยต่อแห่งวัฒนธรรมของอาณาจักรทวาราวดีโบราณ ต้นกำเนิดเครื่องปั้นดินเผาในภูมิภาค ไม่อาจถูกทำลายด้วยเส้นประกั้นพรมแดนประเทศ ทั้งสองชาติยังคงสามารถสานต่อความสัมพันธ์อันแนบแน่น ผ่านอัตลักษณ์ที่สำคัญอันนี้ นั่นทำให้ถ้าจะกล่าวถึงหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาในกัมพูชา ที่เป็นอีกหนึ่งสินค้าเศรษฐกิจของประเทศครั้งนี้ มันคงจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ไทยมีให้กับกัมพูชา
สนับสนุนโดย
ครั้งแรกไม่มีขอบเขต ไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยแห่งแรก
คุณผู้ชมคะนี่คือโชว์รูมของสินค้าหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของชุมชนแห่งนี้ค่ะ จะเห็นว่าจะมีลายมี pattern มีการแกะสลักที่ไม่เหมือนกับเครื่องปั้นดินเผาดั้งเดิมที่เราได้ชมกันเมื่อกี้นะคะ ทั้งช้างที่เป็นกระปุกออมสิน ทั้งตัวแจกันนะคะ แล้วก็พานดินเผานะคะ แล้วก็รวมถึงช้างในขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นแจกันที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ราคาประมาณนะคะชิ้นละ หกพัน เรียวค่ะ ซึ่งประมาณ สี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ เคยนำชาวกัมพูชาจากจังหวัดนี้แหละค่ะกำปงชแนงไปเพื่อเรียนรู้เทคนิคขั้นสูงในการผลิตเครื่องปั้นดินเผา การแกะสลักสวยๆนะคะ รวมทั้งค่ะสินค้าที่จริงๆแล้วเป็นสินค้าหลักในการทำรายได้มากที่สุดก็คือสินค้าเซรามิกนะคะ ที่ว่าที่นี่ยังขาดเทคนิคขาดทักษะในการทำอยู่นะคะ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสินค้าขนาดใหญ่ สินค้าเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่นะคะ รูปร่างสวยแปลกตาค่ะ ซึ่งที่นี่การพัฒนาเทคนิคแบบนี้นะคะ ใช้เวลาค่ะคุณผู้ชมประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เองที่เขาเพิ่งมาทำลวดลายที่วิจิตรการตาแบบนี้นะคะ แทนที่จะเป็นหัตถกรรมแบบดั้งเดิมค่ะ
ถ้าจะกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมไทยและกัมพูชาแบบที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด เห็นจะหนีไม่พ้นความร่วมมือเมื่อครั้งกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ของไทย ได้สวมบทพี่เลี้ยง ส่งเสริมกัมพูชาประเทศคู่ค้า พัฒนาศักยภาพธุรกิจขนาดเล็กเครื่องปั้นดินเผา และเครื่องเคลือบเซรามิก ให้ทัดเทียมกับการค้าเสรีในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนใหม่ ซี แอล เอ็ม บี ซึ่งนางศรีรัตน์ รัฐปานะ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เปิดเผยว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนั้น ได้ดำเนินการสนับสนุนประเทศสมาชิกใหม่อาเซียน มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้สามารถปรับตัวเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเสรีเปิดได้รวดเร็วขึ้น และสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยให้การสนับสนุนการเข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติ อย่างเช่นจะเห็นได้จากงานโอท็อปที่จัดในประเทศไทยหลายปีที่ผ่านมา รวมทั้งงานล่าสุดณไบเทคบางนา มีผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่นจากประเทศเพื่อนบ้าน ลาว เวียดนาม พม่า และกัมพูชา เข้าร่วมแสดงสินค้าด้วย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณจากสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศ นำทัพผู้เชี่ยวชาญ ด้านเครื่องปั้นดินเผา มาจากเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มาเยี่ยมณชุมชนแห่งนี้ ภายใต้หัวข้อการพัฒนาสินค้ากัมพูชาสู่ตลาดโลก โดยผู้เชี่ยวชาญจากไทย ได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่ผู้ประกอบการ ไม่เฉพาะแค่ชุมชนอันดงรุเซเท่านั้น แต่ชุมชนอื่นๆภายในจังหวัดกำปงชแนงอีกด้วย ทั้งยังรวมถึงความรู้ด้านเทคนิคทางการตลาด การผลิต ตลอดจนมาตรฐานสินค้าเพื่อการส่งออก ทูตพาณิชย์ไทยประจำประเทศกัมพูชาบอกกับเราเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ แต่ยังฝากเอาไว้เกี่ยวกับศักยภาพการส่งออกของอุตสาหกรรมของกัมพูชาอันนี้ ที่ท่านลงความเห็นว่า
ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยที่กรมเจรจาเขาก็ไปให้ผู้เชี่ยวชาญไปไปให้คำแนะนำว่าคุณควรจะเพิ่มมูลค่ากับสินค้าของคุณเพื่อว่าแทนที่จะเอาใช้ได้ในครัวเรือนอย่างเดียวก็เอาไปจำหน่ายเป็นของที่ระลึกได้ เราก็ไปสอนเขา แต่ว่าของโครงการเนี่ยไปสอนได้ครั้งเดียวไม่ต่อเนื่อง ที่จริงเป็นสิ่งที่คนกัมพูชาต้องการ ขณะเดียวกันที่ประเทศญี่ปุ่นเขาส่งคนไปสอนไปปั้นหัดปั้นเซรามิกอะไรเงี้ยเขาก็ยังคงอยู่แล้วก็สอนให้ชาวบ้านปั้นแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือทำการตลาดช่วย ศักยภาพเข้าใจว่ายังไม่ถึงระดับส่งออกได้ เพราะว่าของตัวเขาเองเนี่ยมันมันได้รับกระแสจาก ไม่เหมาะกับประเทศอุตสาหกรรม นะคะคือถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องปั้นแบบฝีมือคุณต้องใช้ระยะเวลานานเพื่อทักษะที่จะจะออกรูปแบบให้ตรงกับความต้องการของตลาด มันไม่มีทุนทุนที่จะให้กับคุณทุนที่จะให้เพื่อมาส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไปสู่ต่างตลาดต่างประเทศ สาม ถ้าจะให้คนที่เป็น เอส เอ็ม อี ฝึกเองเพื่อออกก็เป็นไปไม่ได้
แต่ถึงแม้จะมีการแข่งขันมากมายจากประเทศเพื่อนบ้านและศักยภาพที่ยังต้องได้รับการสนับสนุนอีกมาก ทัศนคติของคนกัมพูชาที่นี่ที่มีต่อประเทศไทยกลับเป็นด้านบวกและมีแต่ความชื่นชมอีกทั้งความมุ่งมั่นที่เขามีก็พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่อาจตามมาได้
ចាពេលខ្ញុំត្រឡប់មកវិញក៏ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដំណើរការធ្វើហ្មងដូចថាមានទឹកចិត្តចង់ធ្វើចាមានទឹកចិត្តចង់ធ្វើហ្នឹងគេចេះតែធ្វើធ្វើទៅហើយអង្គការនោះក៏អត់ទាន់ជំនួយជាមានឡដែរចាដល់ពេលឆ្នាំពីរពាន់គាត់ខ្ញុំធ្វើឲ្យដុតទៅវាខូចដុតទៅខូចចឹងទៅបើផលិតផលនេះបើអត់មានឡយើងដុតអត់កើតចាអញ្ចឹងយើងមានឡដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញខ្ញុំធ្វើខូចហើយគាត់ក៏ធ្វើឡឲ្យនៅឆ្នាំពីរពាន់ណាអូនចា
ชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงมีอุปสรรคบางอย่างในปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาก้าวหน้าของการผลิตเครื่องปั้นดินเผาโดยเฉพาะเครื่องเคลือบเซรามิก
ถึงแม้ว่าสินค้าหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาจะเป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับที่นี่นะคะแต่ว่าสินค้าที่สร้างมูลค่าได้ดีกว่าก็คือสินค้าแบบเซรามิกที่เขาต้องการเตาหลอมแบบพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะที่นี่มีอยู่แค่เตาเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมและนี่คือจุดที่เขาอาจจะยังต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
จากการเดินสำรวจทั่วชุมชนนี้พบว่าเตาเผาหลอมพิเศษที่มีความร้อนสูงสำหรับการทำเครื่องเคลือบเซรามิกมีอยู่เพียงเตาเดียวอย่างที่คุณเฮมเปียว่าไว้จริงๆซึ่งนั่นเป็นข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกับการที่องค์กรต่างประเทศต้องการให้ความช่วยเหลือด้านการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับเครื่องปั้นดินเผาของชุมชนนี้ อย่างไรก็ตามคุณเฮมเปียก็ยังคงคาดหวังว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นจะนำมาจุนเจือการสร้างเตาเผาหลอมแบบพิเศษเตาใหม่ได้ในอนาคตอันใกล้เพราะราคาของเครื่องปั้นดินเผาธรรมดากับเซรามิกแตกต่างกันมาก ทูตพาณิชย์ได้เกริ่นเอาไว้ว่าสิ่งที่ชุมชนเครื่องปั้นดินเผาแห่งนี้ยังขาดคือเงินทุนที่จะสามารถดันการผลิตให้ถึงจุดที่ยืนด้วยตัวเองได้คุณเฮมเปียก็ยังกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่จะได้รับทุนในการทำเตาหลอมพิเศษสำหรับเครื่องเซรามิกเพียงอย่างเดียวแต่กลับพบว่า
ខ្ញុំរាល់ថ្ងៃនេះចេះថាចង់តាក់ទងគេដែរតែដូចថាខ្ញុំមិនដែលបានស្គាល់គេអ្នកនេះ អត់ដែលស្គាល់គេអ្នកនៅនេះគ្រាន់តែស្គាល់ធ្លាប់ថាគេនាំដូចធ្លាប់ទៅថៃទៅអីអញ្ចឹងខ្ញុំចេះតាក់ទងដែរតែដូចដល់ឃើញគេមានទិញផលិតផលមកឲ្យយើងទិញណាគ្រឿងធ្វើឡអីចឹងណាហើយណាមួយវាអញ្ចេះផងខ្ញុំវាថាដើមទុននៅក្នុងសមាគមយើងវាមានតិចដូចថាមានត្រឹមថាមកពីរបីពាន់អញ្ចឹងឡមួយហ្នឹងឡើងកាលអង្គការធ្វើលេងថាអស់បួនពាន់ជាងហើយចាឲ្យដល់អញ្ចឹងពួកខ្ញុំនឹងវាអត់មានលទ្ធភាពធ្វើតន់បានធ្វើតែគ្រាន់តែថាគម្រោងពួកខ្ញុំមិនលះបង់ឲ្យការងារហ្នឹងតែគ្រាន់តែថាពួកខ្ញុំហ្នឹងវាត្រូវពេលវាយូរដូចថាការអន្សំផាខ្លួនឯងផ្ទាល់អញ្ចឹងណាចា
แต่คุณเฮมเปียก็ยังย้ำกับเราอย่างมั่นใจว่า รายได้ที่จะมาต่อยอด สามพัน เหรียญสหรัฐที่เธอนั้นถือไว้ในมือเพื่อเป็นทุนสำหรับการสร้างเตาหลอมเซรามิกจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนเพราะทุกคนในชุมชนเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ชุมชนอันดงรุเซแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีชื่อของจังหวัดกำปงชะแนง
สนับสนุนโดย
ครั้งแรกไม่มีขอบเขต ไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยแห่งแรก
การผลิตเครื่องปั้นดินเผาของชุมชนอันดงรุเซแห่งจังหวัดกำปงชะแนงในความเป็นจริงของสภาพการปัจจุบันนั้นรูปแบบของผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกโดยเฉพาะในชุมชนหรือในโรงงานของผู้ประกอบการรายย่อยยังคงมีรูปแบบเดิมๆที่มุ่งเน้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในครัวเรือนเป็นหลัก ซึ่งนั่นทำให้ยังคงพึ่งพาเงินสนับสนุนช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเช่นองค์กรจากประเทศเยอรมนีหรือญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาในภาคการส่งออกต่อไปซึ่งบทบาทที่คุณเฮมเปียต้องเป็นผู้นำชุมชนและเป็นผู้นำในการเป็นคนฝึกอบรมคนทั้งหมู่บ้านถ่ายทอดความรู้ที่ตนเองนั้นได้ไปเรียนมา เป็นเรื่องที่ท้าทายแต่เป็นปัจจัยสำคัญของการกระจายการพัฒนาฝีมือ คุณเฮมเปียยังบอกกับเราถึงประโยชน์ที่ชุมชนอันดงรุเซได้รับจากการได้รับความช่วยเหลือด้านการตลาด
បើនិយាយពីគិតទៅផលិតផលចេញច្រើនណាស់ណាអូនក្នុងមួយខែមួយខែគិតទៅរាប់ពាន់ណាប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាបងគីឡូមកបងអត់កំណត់ថាវាប្រហែលតែគ្រាន់តែថាដែលបងធ្លាប់លក់ក្នុងមួយខែមួយខែហ្នឹងវាអស់ពាន់ហើយផលិតផលតែវាមិនមែនថាដូចថាដាច់តែនឹងមួយឬមួយក៏អីវាចម្រុះហ្មងចាគ្រប់មុខទាំងអស់។
คุณเฮมเปียได้อธิบายให้เราฟังต่อถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่ผ่านมา ที่มีการสั่งซื้อโดยตรงมายังชุมชนนี้และผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมของลูกค้าเหล่านี้ซึ่งเราพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าจากกรุงพนมเปญซึ่งเป็นเจ้าของกิจการบ้างหรือเป็นพ่อค้าอย่างเดียวที่ต้องการมาสั่งซื้อล็อตใหญ่ๆเพื่อนำไปขายต่อหรือส่งออกไปยังงานแสดงสินค้าต่างประเทศหรืองานโอท็อป ซึ่งคุณเฮมเปียบอกว่าลูกค้าที่มานั้นต่างก็รู้จักจังหวัดกำปงชแนงอยู่แล้วว่าที่นี่ทำเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเคลือบเซรามิกได้ดีและสวยที่สุดในประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะแจกันซึ่งจะเป็นสินค้ายอดนิยมที่มีคนสั่งไปมากที่สุด คุณเฮมเปียอธิบายกับเราถึงการผลิตตามคำสั่งพิเศษของลูกค้าซึ่งมีเรื่องท้าทายหลายประการด้วยกัน
និយមជាងគេនិយាយខ្ញុំបាក់ដែរព្រោះនេះជាលក្ខណៈសាមញ្ញណាអូនចាគ្រាន់តែថា ចម្រុះ ណា
លក់ដាច់ ជាងគេ និយាយទៅលក់ដាច់ជាងគេ
លក់ដាច់ជាង
គេថាយើងលក់ដាច់ជាងគេអីគេ
លក់ដាច់ជាងគេបើខ្ញុំដូចថាពិបាកថាឲ្យមួយមុខមកមកមកយកខ្ញុំមកយកគ្រប់មុខទាំងអស់តែហ្មងអាមួយមុខម្ភៃ សាមសិបមុខហាសិបអីចឹងទៅ។
นอกจากคุณเฮมเปียแล้วยังมีชาวบ้านอันดงรุเซอีกคนหนึ่งที่ได้รับการฝึกฝนจากทางสมาคมชุมชนจากเดิมที่เคยปั้นแต่หม้อดินเผามาทำเครื่องปั้นที่มีรูปลักษณ์ที่สามารถเป็นที่ต้องการของตลาดได้ซึ่งสินค้าที่เธอทำก็ทำให้เธอมีรายได้จุนเจือครอบครัวได้แบบไม่ขัดสน
เดินลึกเข้ามาในชุมชนหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาอดงรุเซนะคะคุณผู้ชมเรามาเจอบ้านหลังหนึ่งที่นี่เขาทำกระปุกออมสินที่มาจากเครื่องปั้นดินเผาค่ะเป็นลายลวดลายต่างๆน่ารักน่ารักนะคะลายช้างลายเต่า ซึ่งชาวบ้านท่านนี้นะคะเขาก็ได้ไปเรียนเทคนิคลวดลายต่างๆนะคะที่เป็นมากกว่าหม้อดินมาจากที่สมาคมนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ
មួយប្អូនម្នាក់មិញដែលគាត់
แม่บ้านเม็กเล่าว่าเธอเป็นคนกำปงชแนงโดยกำเนิดแต่ย้ายมาจากชุมชนอื่นซึ่งก็ทำเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกัน
ហើយ ឆ្នាំណា ប្រហែល ឆ្នាំហើយ អ Last year she joined the training with uh,
แต่ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ยึดอาชีพหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่
her with madam
แรกเริ่มเพราะตอน
with the lady that we
Ah,
นั้นเธอยังคงเป็น
interview the first
in here within this village?
ชาวนา แต่หลังจากที่ย้ายมาที่ชุมชนอันดงรุเซ
នៅ នៅភូមិហ្នឹង ហ្មងណា
นี้
Yes, in this village
และได้รับความช่วยเหลือจากสมาคม
at there is a center of training.
ประกอบที่มีคนไทยเข้าไปสอน
Yeah,
Oh, center of training.
เธอ
she is trainer.
และคนอื่นๆ
Yeah, she uh uh
Uh-huh.
เธอก็ได้รับการฝึกฝน ทักษะการปั้นหม้อดิน
lady that we interview.
Mm-hmm.
เผาและ หลังจากที่ได้รับการอบรมขั้น
Um, she makes only
ที่สูงขึ้นมาเธอก็เปลี่ยนจากหม้อดิน
elephant, pot elephants. What are some other
เผา
kind of animals she produces?
มาเป็นเครื่อง ปั้น ที่เอาไว้ใช้ในครัวเรือนและเป็นสินค้าที่ระลึกได้
តើមាន សត្វអីទៀត ដែលមីង ផលិត បាន ដូចជាក្រៅពី ដំរីហ្នឹង?
คุณเฮมเปียทิ้งท้ายว่า อุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาณตอนนี้ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่ ถึงแม้รายได้อาจจะคงที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ชุมชนอันดงรุเซ ก็เล็งเห็นศักยภาพของตัวเอง ว่าไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่แน่นอน ซึ่งการส่งออกไปต่างประเทศจากแหล่งผลิตกำปงชแนงเลย จะช่วยให้อุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผานี้ครบวงจร และสร้างงานให้ชาวบ้าน เกิดการขยายตัวของชุมชน จนอาจจะพัฒนาเป็นคนมีรายได้ระดับปานกลาง
ពួកដូចខាងខេត្តហ្នឹងគាត់គ្រាន់តែបានថាជើងទៅសុំច្បាប់សុំអីគាត់ធ្វើអញ្ចឹងណាគ្រាន់តែថាគាត់ទំនាក់ទំនងអីតែគាត់ថាជួយទំនាក់ទំនងអីអត់មាននេះអូននិយាយរួមភាសាក៏ខ្ញុំអត់ចេះដល់ពេលអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលយើងស្គាល់ហ្នឹងក៏គេមិនបានទៅអីជាមួយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបើយើងអត់ស្គាល់អ្នកណាទៅក៏យើងមិនដឹងថាទៅជាមួយពីណាទេ។
ด้วยความร่วมมือจากสมาคมเครื่องปั้นดินเผาของประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศ ก็จะทำให้อุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาของจังหวัดกำปงชแนงประเทศกัมพูชา ขึ้นไปเป็นคู่ค้าได้อย่างทัดเทียมกับประเทศอาเซียนในอนาคตค่ะ สุขสบาย เอาคุณเชิญ สวัสดีค่ะ